กับสบายดีพี่น้องบสุบองสุบอนว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวกับสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพากันลงทงไห้ทงหน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
คิงคามแม่โมวี่เลยกะ นั่งจีวานสบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
คือมคือม่อมไทยลูก
ใส่ผ้าของใหญ่ใส่ใหญ่
จีวานสิพายของไงไปใส่ยังกันนะ
ใส่กู
ไม่ใส่กระโปรง
ไปกระปูอยู่ใส่
หมดไปสอน
ไป
หนวนไปสอน
ฮะ
ไปไปหนึ่งยัง
ยามนี้บ่มีละหวกจากคิงคาม
หมักละหูอะ
ถือกระต่ายพี่น้องพากันไปสอนกุ้ง มาก้อยสอนกุ้งสอนซิวได้อีหยังเอาเบิดพี่น้อง
น้องจีวอนกับเอื้อยพายกระต่ายใหญ่
ได้กระปู ได้ค่ะ
ยายให้เป็นหัวหน้าทีม เข่ากระซุกเต็มถงเลยพี่น้องเอ้ย
ได้หอยก็เอา
เอาเบิดใส่ของใหญ่มัน
ใกล้สิได้กินข้าวใหม่แล้ว
เนาะใกล้ที่ได้เกี่ยวเขาแล้ว
กินข้าวห้องปลาลุงกินข้าวใหม่น้ำกันเด้อ
ไปลุงมากินข้าวใหม่น้ำกินข้าวเด้อไปลุง
มื่อนี้คิงข้ามบอกคุณยายเด้อคุณยายคิงข้ามสิไปใส่
ลงไป
คิงข้ามสิไปใส่บอกคุณยายเด้อคนนี้
ไปสอนป่า
สอนปลาซิว
สอนปลาชิว
คุณยายบอกจีวาน จีวานว่าเป็นว่าเบิ้ง จีวานบอกคุณยายเด้อจีวานสิไปสอนปลาซิว
จีวันจะไปสอนปลาชิวว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมดูภาษาไทยเด้อ
เร็ว
เห็ดบ่เป็นบ่นะ
เอาเอา
จีวานน่ะเล่นลายจนมุมเมา บรรยากาศยามแรงๆพี่น้อง ไปสอนปลาซิวสอนกุ้ง ก้อยกินยามแรงพี่น้อง อันน่ะแม่ไม่หม่อนเกี่ยวเขาอะไรพี่น้อง หน้านั่งไม่หม่อนไม่เงิน เพิ่นเกี่ยวเขาเลย หน้าเฮานะยังบ่สุก เขางามงามปีนี้เขาเตี้ยดำ มึงได้เป็นโงนพี่น้องมีแต่ห่วงเขางามงาม พาพี่น้องเลาะเบิงเลาะส้ม อันนี้สิเป็นข้าวก่ำเด้อพี่น้องที่เขาเห็นข้าวสังขยา ที่เป็นข้าวก่ำภายในเคยเห็น ข้าวก่ำ หรือว่าข้าวก่ำข้าวดำพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเจ้า ที่เขาถ่ายผ่านมานะคือข้าวเหนียว อันนี้สิเป็นข้าวเจ้าหอมมะลิ โอ้ น้ำเห็นได้เงิน
เกิดเพื่อภัยอมัน
หวยคือหายหรือว่า
ตอนนี้เขาลงมาหอดน้องแล้วพี่น้องมาลุ้นน้ำกันว่าสิได้หลายบ่ ยิงคำสิลงสอนบ่
บ่
ให้ไพ่ลงสอน
แต่ตรงนั้นที่คำเคยมาหลายถือ ที่คำหายใบหม่อน อ่องยิงคำวลือ
บอน เรือตะของลูกนั่ง
หอดน้องแล้วรุ่นพี่น้องยายให้
อืมตกน้ำมันเลิกแท้ๆบ่ได้เลิกป่ะลุง
กำลังสิลงสอน ฮะ
มันบ่ได้เลิก
เลิกบ่
มันบ่ได้เลิก
เดียวเห็น
มันเลิกน้อยดีอืม อ่าเจียงมันตีหนึ่ง มันเลิกน้อยเดียว ป่ะลุง
มัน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 
ยุ
มันก็ได้แซ่บนี่แหละเนาะ เออเออเท่านี่เนาะ
กูไปคืนมาคุยไปจากแฟน
เว้ยคือเกิดกันนี่นะ หลายถึงละ
หืมบาทเดียวพี่น้องมานอยู่เด้อ
มัน มันอยู่
มานอยู่ค่ะปลาซิวค่ะ น้องสาเขาเด้เนาะ
เออมีแต่กุ้งไม้ว่ะ
เพราะ
หากกระบัดขึ้นแล้วก็ไปถึงค่ะพุ่น
แม่น
เออเท่านี่นะ
เข้า
ปกติเท่าน้องบ้านเท่าก็ เออเท่ามีเลยเนาะ
เบิดแล้วน้องอัน
เข้าบักเลยนะ
น้องอะไรเด้อกำลังงาน
โยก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 
น้องค่ะ น้องคอน คอนเสีย
เออ
ทอดน่ะ เขาจะไปเอางานเนาะบไดมีขี้เหนียว กระปูก็มี
เอากระปูก็เอาโลด
ย่อ
เข้า อืม
ไปใส่ดิ
ก็ออก
มันบ่เลิกบ่มันเลิกอยู่บ่
โบนะสอนเป็นโลดที่เหลือก็ได้
มันมีน้
บ่บ่บ่มึงกินไปตัว ไปดึงไปผูก อย่างไว้ ดึงไปผีนี่
ำมันเลิกในนั้น
โมนะสอนหลอก
แต่ แต่มันบ่เลิก
สอนสอนเลาะแค่มันนั่น
น้อยเดียว
มันก็สิได้
ดึงไปเข่งๆแล้วแหย่เลยดึงไป ผู้ก็อย่างแล้ว ขึ้นได้ถูกงู ยังมาหาอีกกัน
เข้าเบิดเลยแม่กัน
รุ่นรุ่น เพิ่นเพิ่นสิได้บ่
แม่ทั้งกระเท่าเลยแม่
ยังเท่าบ่
เคี้ยวเขลืออยู่ เอาอยู่
อืม
เท่าน้อยเดียวบ่
แม่น บ่อยากกินค่ะ
มาเลยอย่าให้ไปหนุก พันมันร้าย กินบ่ พันมันร้าย
จังไรลูก
เอ๊ะ
อีลูกมันนักเลย
เอ๊ะ
แสดงว่าได้หลายอีหลีนัก
เดียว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 
เอาเนี้ย นักกันเนี่ยเนี่ย
โอ้ ยโอ้ยได้หน่อย
อ่าเนี่ย
อันยะอย่าให้วะพี่น้อง
เท่าอันเนี้ย
เอาย่อขึ้นมาเนี่ย
เท่าอันเนี้ย
เท่าอันยะหรือปลาอันยะ
บา
เท่าเลย ปลาอันเนี้ย
ยกขึ้นไปเตี้ย
ปลาเท่าก็มีน้
เทิงป้าเทิงเท้า
อู้ยคือมางามแท้ปลาซิวหนนะ
ปลาซิวไม่ใช่ปลาซิวปลาซิว
โอ้
ปลาซิวอุ้ยเท่าคือบ่ล้างน้ำก่อนยายล้างน้ำก่อน ให้มันสะอาด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บาทเดียวได้นี่
จับเด้อเถอะ
บาทเดียวมานโพดโพปลาซิว
เท้ากุ้งก็มีได้ ห่วยเอาเท้านี่ไปย่างมือละมาจีวร
ยกขึ้นไป
เท่าทั้งพวกก็มีนะ
เท่ากับงามเนาะเท่างามอยู่
งามอะไรขนาดเอาเจบี
มันขุ่นเลยเด้น่ะ
กุ้งก็ถือเนาะ
อันเนี้ยพี่น้องเลย
พูด
กับบาทเดียวโอ้ยออนซ่อนเลยพี่น้อง
อันเนี้ย
เอาใส่
ความปึ๊บลง
ปันยุง
เอาเท้าเท้า
ป่า
ว้
นี่โลด
ป่าลุงอันเนี้ยเลย
าว เมื่อกระลาบเท่าเลย
นี่โตโอ้ยโน่น่ะ
เอาใส่ให้จีวรเด้อกระปูน่ะ
โอ้โน่
จีวันเอาของมาลูก จีวันเก็บ
ตอนรับก่อนแล้ว
เก็บของใส่ เก็บกระปูใส่ของลูก
ใส่กระปู
เราเจ้า บ่ทันบ่ได้เก็บของ
เออย้อนเห็นล่ะ กระปูน้อยหรือกระปูใหญ่
เด้อพากันย่างก็สิเด้อลูกแม่ พากันสิเด้อกัน
เอาออกก็ได้
เบิ่งให้ยิ่ง
อันนี้แม่สิเอาใส่ให้ เก็บกระปู
เก็บกระปู
ดึงเข่งๆ
อ้าว
เก็บน้ำ โอ้ยมันปักมือเด้ออุ้ยหอย หอย หอยน้อย ดิ หอย
อันนี้จะเป็นเทา
อู้ ไปสอนหอยเขาไม่ทำแมวไปสอนอยู่ทางปุ๊บ เขา
ไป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 
กุ้งก็มีได้
ไปยี่ให้สิขึ้นแล้วลูก หลังจากมาแต่พายพี่น้องมาต่ออยู่สิน้อง น้องสะเฮากลางนา มาลุ้นกันว่าน้องสะเฮาสิได้บ่ จนมืดเลย สอนหอบน้องบาทเดียว สิได้อยู่พี่น้อง ลุ้นนำการเบิ่งดู
เด อายุ
ได้เยอะ อุ้ยมันอนาเดะนี่นะมันมันบ่ได้มีขี้ฝุ่นเนาะ
มันหักตัวน้อยเนาะมันบ่ได้มีเท้า
แม่น
เอ้ยอันนี้ขึ้นมา
อืมประมาณสำนี้เลยเนาะ สิเอาสำใดเนาะพี่น้อง บ้านเฮา กินบ่เบิดดอก
กุ้งก็มีเนาะ
แย่งขี้ข้ามห่วงขนาดพี่น้องยามสอนละหวกกบ เอาไปเสื่องไว้ยันคนมายืม
สี่ละคนยันคนมายืมบ่
มันงามกว่าตัวหลุมเนาะตัวหลุม
งามได้มันบ่ได้มีอันนะเด้นี่ สอนดีบ่
เจอแล้วคือกลางนะ
อัน เห็นอันเขาไปสอนนะ เบานั่นก็สะออนว่าไปสอนหน้าถวานะบาทเดียวนะ
อืม
เขาว่า
นี่นะ
มื่อน่ะเขาไปสอน
หน้าใคร
น่ะ
ใครห่วง
เจ้าบ่ได้ห่วงได้
มึงไปใครสิห่วงดิ มาลงน้ำกันถึงกลางนี่เออเข้าไปสอดบาทเดียว
บาทเดียวนั้นได้บักละลายนางออนว่ะ กุ้งกับซิ่วนี่แหละ มือเพิ่นเฮ็ดเฮือนครั้งแรกนะเฮาอันไปเบิ่งมาดอก แต่เก่าก็ต้องกลางมันบ่ค่อยถือได้ มันถือแต่ขอขอ
เฮ้ยมันก็ลงกลางถูกไหม นี่อะไรเนี่ยมึงก็มันถืออยู่บ่ โอ้ยถืออยู่บ่ถือมาทางนี้ ย่างไว้ในมึงเหรอ
โหเพิ่นเที่ยงกับร้านเพิ่นนี่ให้
ลงกลางไปนี่นะไปนี่แหละนี่ นี่ไป เอาลงเอาลงขี้เหนียวนะ น่าบาด
มานอยู่
ได้อยู่
มานอยู่ได้พี่น้องเพิ่นว่า
กูถือของใหญ่มาใส่กระปูผัดเมื่อสะผิวหนัง
อยู่น้ำกินข้ามกับน้องจีวรเมื่อก่อน เพิ่นว่ากระปูอยากได้กระปู ไม่ให้กระปูดอง กระปูกับมันอะไรได้พี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้เขาใหม่เลยเนาะ
จะเนี่ยมันกูเขียดกับมันเดียว
ปลากระแซบ กบเขียวกับป่นกระแซบด้วยนี่ แม่น กบเพิ่นก็ขึ้นราคาแล้วได้เดือน
ไงพี่
ตะกี้โลสหา
พี่นี่โลละเลาะเนาะ
เดี๋ยวนี้โลสามสิบจ้ะ
เด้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  พี่
ยังพอบ่
พอแล้ว
พอแล้วพี่น้องเมื่ออะไรเพิ่นวะ
นี่เสือขาด
สำหรับคลิปนี้กศิล่าแล้วพี่น้องพบพอกันคลิปหน้าเลยพี่น้อง ได้พอกินเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามส่องเจ๊กับเราพี่น้อง เม่นบอกเลยนะพี่น้องว่า ไปตะแซ่บบ่นี้นะห้าสิบเมื่อก่อนยังบ่แรง อ่ากระปูออกแล้วไปเลยพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องไปแล้ว
พบพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เห็นตอนสิไปเกาะ